คุณผู้ชมครับ แล้ววันนี้นะครับขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็เดินทางมาถึงโรงแรมที่พักที่จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์วันที่ สามสิบ พฤษภาคมกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สนามไอโมบายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้นะฮะมากับรถบัสของสโมสรนะครับ ก็ทำให้นักเตะพอจะมีอาการเหนื่อยล้าบ้างครับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อย
ไกลอะ
ใช่ไกลเหนื่อยมาก
แต่ดีที่เรามาก่อนหลายวันนะ
ใช่ดีดีกว่า
อืม
ดีกว่ามาวันเก่งเสร็จมาวันนี้มาพักที่นี่ดีกว่า
เออ นะ
และหลังจากนั้นนะครับกุนซือใหญ่ยอกก้านะฮะก็ได้ให้นักเตะของเรามายืดเส้นยืดสายคลายกล้ามเนื้อบริเวณริมสระน้ำของทางโรงแรมนะครับ และในการเดินทางมาภาคอีสานในครั้งนี้ศูนย์หน้า ของทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดและทีมชาติไทยนะครับธีรศิลป์แดงดาที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนก็ได้เดินทางร่วมมาด้วยนะครับ แต่ว่าอาการบาดเจ็บณปัจจุบันนี้นะฮะอาการอักเสบยังไม่ดีขึ้นเลยครับ ซึ่งทางสตาฟโค้ชและทีมงานก็หวังว่าวันพุธนี้นะฮะธีรศิลป์จะมีอาการตอบสนองที่ดีขึ้นในเรื่องของการบาดเจ็บครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชมในเกมที่เราชนะทีมชลบุรี เอฟ ซี มาได้นั้น ผู้เล่นคนอื่นๆก็สามารถทดแทนเจ้ามุ้ยได้เช่นกันครับ นี่แหละครับคือข้อดีของทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราในซีซั่นนี้นะฮะคือมีตัวผู้เล่นทดแทนมากอย่างพอเพียงครับถึงแม้ว่าธีรศิลป์แดงดาจะเจ็บและอาจจะลงเล่นวันพุธนี้ไม่ได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นกับทีมของเรานะครับเมื่อมีตัวทดแทนที่ศักยภาพใกล้เคียงกันครับและนี่ครับคือภาพบรรยากาศหนึ่งวันของขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่จะมาลงทำศึกกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันพุธที่จะถึงนี้ครับ